โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับเดี๋ยวพี่เจจะปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับ3คู่จาก3ลีกไปที่เวลา 01:30 เซกุนดาสเปนนะครับคาดิสอันดับ15จะเปิดบ้านเจอกับสปอร์ติ้งกีคอนอันดับ14คาดิส46แต้มจากการชนะ11เสมอ13แพ้12นะครับเกมล่าสุดบุกเสมอบูโกสมา 2-2 ครับตัวหลักก็รูเบนโซบริโนนัดที่แล้วยิงประตูได้นะครับมีออสการ์เมเลนโดเล่นกับคริสโตเฟอร์รามอสครับเจอกับ กีคอนนะครับก็มีอยู่47แต้มจากการชนะ11เสมอ14แพ้11เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะมิรันเดสมา 3-1 นะครับโจนาธานดูบาเซลเซซ่าเกเลเบิร์ตนัดที่แล้วยิง2ลูกแล้วก็ฮวนโอโตโรยืนหน้าเป้าครับแน่นอนก่อนเกมเขามองคาดิสเหลื่อมนิดๆนะครับแม่เอาจริงๆฟอร์มชั่วโมงนี้เป็นของกีคอนนะครับคาดิส5นัดหลังสุดไม่ชนะใครกีคอนนี้ชนะมา2เกมติดวัดใจสปอร์ติ้งกีคอนซื้อ2มุมนะครับพี่เจนมองว่าจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาไปที่เวลาตี 2ตรงนะครับเอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์เฟยนอร์ดอันดับ3จะเปิดบ้านเจอสโวอันดับ14เฟยนอร์ด59แต้มจากการชนะ17เสมอ8แพ้4เกมล่าสุดบุกชนะซิตาดมา 2-0 นะครับยาคุบโมเดอร์มิดฟิลด์นัดที่แล้วยิง2ลูกนะครับนารุมีฮาจิมูซาอีกอไปซาวอายาเซอุเอดะกองหน้าญี่ปุ่นเจอกับสโว31แต้มจากการชนะ7เสมอ10แพ้12นะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอเทเวนเต้มา 1-1 นะครับตัวหลักก็ยูเนสนาเมลี่โจนาธานฟันเดนเบิร์กกองหน้าดิลันเวนเต้ครับเจอกันนัดแรกเนี่ยเฟเยนอร์ดบุกถล่ม 5-1 ก่อนเกมเฟเยนอร์ดเป็นต่อกลับมาเข้าฟอร์มนะครับแม้ว่าจะหมดสิทธิ์ลุ้นแชมป์แต่ว่าชนะมา5เกมติดต้องพยายามรักษาอันดับ3เพื่อไปเพย์ออฟแชมเปี้ยนลีก ส่วนสโวเนี่ยแม่4นัดหลังสุดก็ไม่แพ้ใครแต่ดูแล้วก็เหนื่อยครับพี่เหยินมองว่าวัดใจเฟนอร์ดดีกว่าครับเกมรุกกำลังมาจะเปิดบ้านชนะขาดถึง2ประตูได้ครับปิดท้ายเวลาตี 2อีกคู่หนึ่งเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับสโต๊กอันดับ17จะเปิดบ้านเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอันดับ3สโต๊ก50แต้ม ชนะ12เสมอ14แพ้18เกมล่าสุดบุกไปแพ้ลีดมาเละ0-6นะครับลูอิสเบเกอร์โฮเบจุนตัวเกาหลีนะครับข้างหน้าเป็นอาลีอัลฮามาดีเจอกับเชฟยู86แต้มจากการชนะ24เสมอ7แพ้ไป10เกมล่าสุดบุกแพ้เบอร์ลี่ไป 1-2 นะครับกุสตาโวฮาเมอร์โทมัสแคนนอนกองหน้าคีฟเฟอร์มัวครับนัดแรกเจอกันเชฟยูเปิดบ้านชนะ 2-0 ตามหน้าเสือเขามองเสมอเลยนะครับเชฟยูเนี่ยตอนนี้ไม่มีผลแล้วนะครับเพราะว่าพอไปแพ้เบอร์ลี่เนี่ยทำให้ลีดกับเบอร์ลี่เลื่อนชั้นส่วนเชฟยูเนี่ยการันตีอันดับ3ไม่ว่าจะผลการแข่งขัน2นัดที่เหลือจะเป็นยังไงรอเพลย์ออฟส่วนสโต๊กเนี่ยยังหนีตกชั้นแล้วจริงๆเนี่ย5นัดก่อนหน้านี้ไม่แพ้นะครับเพิ่งจะมาแพ้ลีดนัดล่าสุดดูแล้วเนี่ยพี่เจตว่าวัดใจสโต๊กดีกว่าครับเชฟยูน่าจะปล่อยจอยรอเพลย์ออฟสโต๊กการันตีมีแต้มไม่1ก็3คะแนนนะครับสรุป3คู่คลิปแรกครับชอบที่สปอร์ติ้งกีคอนเฟยนอร์ดและสโต๊กซิตี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย